Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ใน ID เซิร์ฟ150นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นดวลสุดยอดกันนะฮะซึ่งในโหมดดวลสุดยอดนะฮะเราไปเจอเซิร์ฟ12นะฮะซึ่งเราไปเจอตัวเองครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โห บอกได้เลยว่าเราจะผ่านได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันนะฮะก็ ก่อนอื่นเราไปดูอันดับพลังก่อนนะครับผมซึ่งรู้ๆกันอยู่ว่า ID เซิร์ฟ150เนี่ยมันรวมกันแล้วกับเซิร์ฟ159นะครับผมก็ทำให้เจอกับเทพเจ้าเกม One Punch Man นะครับผมคือเขาคือผู้เล่นที่อยู่จุดสูงสุดของเกมเกมนี้เลยทีเดียวนะฮะโอเคครับผมเราเข้าไปดูอันดับพลังกันเลยก็แล้วกันนะครับผมไปฮะ ก็เรา อยู่อันดับ2นะครับผมพลัง34ล้านนะก็สูสีคู่ขี้กันมากๆเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้การแข่งขันเนี่ยสูงยิ่งนักเลยนะครับผมแต่ละคนเนี่ยโอ้โหความเร็วปี๊ดปาร์ตสมาร์ทโฟนมากเลยท่านผู้ชมส่วนอันดับหนึ่งก็เป็น Nobody X นะครับผมหรือเราจะเรียกว่า Buddy ก็ได้หรือจะเรียกว่าคุณบัตก็ได้นะครับผมเขาใช้ทีมที่เป็นสายระเบิดของเจ้าตัวโจเซ่นะฮะซึ่งใช้วักไม่ใช่ซึ่งทุยไม่ใช่ซึ่งใช้ทัตสึมากินะครับผมทัตสึมากิเป็นตัวที่แบบว่าสร้างสนามพลังนะครับผมแล้วก็ทำให้ โจเซ่มันใช้ passive ของมันนะระเบิดทีบัวแตกเป็นกระจุยกระจายเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็โจเซ่กับเซตต่อสู้ฮะ HP HP เปอร์เซ็นต์ HP HP เปอร์เซ็นต์ โจมตี HP แล้วก็ป้องกัน HP นะ เขาก็เน้นเป็น HP แบบเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวผมจะไปลองตีเขาดูนะว่าทีมของผมเนี่ยจะอยู่ถึง turn ที่2หรือเปล่านะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันดับในลานประลองกันหน่อยก็แล้วกันนะลานประลองตอนนี้นะ LUNG YUT รู้สึกว่าจะอยู่ที่2นะน่าจะยืนได้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมาตีเลยนะครับผมนอกจาก อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี่แหละฮะ Nobody X นะครับผมก็ทีมที่ปรับไปคือเอาโกเคสึมาเล่นนะตัวเซิร์ฟนี้ไม่ได้ปั้นโกเคสึเลยนะครับผมเพิ่งจะมาปั้นใน meta ปู่บอมนี่แหละฮะปั้นขึ้นมา4ดาวเรียบร้อยแล้วนะคือเปิดมาไว้แต่ยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะครับผมก็จะทีมจะประมาณนี้เลยนะทีมจะคล้ายๆกับตัว ID หลักเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคฮะทีนี้เราไปดวลสุดยอดกันครับ เราเจอกับตัวเองใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะใช้แผนไหนในการผ่านนะครับพลังรวม65ล้านนะท่านผู้ชม พลังรวม65ล้านซึ่งตัวID Serve 150 ตอนนี้พลังรวม60ล้านนะครับผมซึ่งสูสีกันมากๆไปเราเข้าไปดูข้างในทีมกันนะฮะข้างในทีม เหมือนกับว่า ผมจัดไว้อีกแบบหนึ่งแต่ตัวของ ตัวเกมเขาแรนดอมให้นะครับผม เพราะว่าตอนผมจัดนะผมจะบอกว่าผมจัดหน้ากากหวานอยู่ทีมนี้นะแต่เหมือนว่าผม มันก็แปลกเหมือนกันนะแล้วก็โจเซ่ตัวนี้ของผมนะฮะในเซิร์ฟ12เนี่ยขึ้น5ดาวแล้วนะแต่มันก็ยัง4ดาวนะฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาวัดจากตรงไหนตอนเราปรับทีมตรงไหนนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองตีกันเลยก็แล้วกันนะครับผม เอาละครับผมไปจัดทีมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมที่เราจะเอาไปชนนะครับผมก็คือจะเป็นพลัง23ล้านกับพลัง22ล้านนะครับผมพลัง23ล้านเนี่ย ผมกะว่าผมจะใช้คอปู่บอมนะฮะไปตีคอกิโลกิโลนะครับผมแล้วจะเอาคอเนี่ย คอกิโลกิโลนะครับผมมาตีคอ ซอมบี้แมนนะครับผมมาก็กะให้ผ่าน2ตัวนะครับผมหลังจากที่ผ่านตัวละครของตัวเองไปแล้วเนี่ยเราก็จะไปเจอตัวบั๊กอีกหนึ่งคนนะฮะซึ่งเป็นตัวบั๊กในเซิร์ฟ12ที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับผมไปฮะผมขอเข้าไปงัดหน้ากันก่อนกันแล้วกันนะครับผมทั้งหมด3ทีมนะฮะที่ผมจะพากนะครับผมก็ ทีมที่1นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมน่าจะแพ้เลยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันมาครับผมก็เป็นทัตสึมุกิของเราได้เปิดก่อนนะครับคูยุไคคีเต้เข้าไปจังหวะนี้นะครับผมก็มาดูว่าโจเซ่เนี่ยมันจะระเบิดพลังได้ขนาดไหนนะฮะไปครับผม stun ปั๊บ stun ไปหนึ่งทีครับผมจักรพรรดิเด็ก stun หมาด้วยครับโอ้โหค่อนข้างดีแล้วก็แฟลชประกายแสงครับผมปาดหน้าเค้กไปครับเอาละครับลุงตีลุงฮะจังหวะนี้ ยุงมาทีเดียวโจเซ่แตกเลยนะครับผมไม่น่าเลยครับผมเราจัดทีมผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผมก็กะว่าจะมาโยนอยู่แล้วครับผมเกมแรกนะครับผมทีมแรกนะครับผมไม่ใช่เกมแรกนี่เนี่ยเคาะไปหนึ่งทีฮะเคาะไปหนึ่งทีแล้วยังไงครับผมกาโร่เราเคาะไปอีกหนึ่งทีที่ด็อกเตอร์จีนัสครับผมแล้วก็ดาร์กชัยตีธรรมดาไปแล้วก็กาโร่เคาะแฟตตีครับผมไล่ตีระเบิดไปหนึ่งทีมาครับผมโกเคนสืบของลุงครับผมตีลุงไปอีกหนึ่งทีครับผมแล้วก็ยุงของลุงครับผมตบเด็กของลุงครับผมมาครับผม นักมายากลครับยังไงเคาะไปหนึ่งทียุงของลุงตี ตีแฟดของลุงครับผมมาครับผมยุงไล่จิกทัตสึมากิของลุงครับผม อะไรกันลุงอุงอุงไปหมดแล้วตอนนี้เรียบร้อยครับดาร์กชายยังไม่ตายฮะดาร์กชายยังอยู่โดนปู่บอมครับผมปู่บอมหมุนพายุไปครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม ไปครับผมเรามาดูทีมที่2นะทีมที่2ผมขอใช้แบบ ใช้มือก็แล้วกันนะกดมือก็แล้วกันไปเราไปลองกันดูนะครับผมทีมที่2หน้ากากหวานซึ่งที่รู้กันอยู่ว่าหน้ากากหวานของลุงเนี่ยเขาเร็วที่สุดเลยนะลุงเซิร์ฟ12นะมาเจอกับลุงเซิร์ฟ150นะครับผมเปิดมาก่อนแล้วก็ตามด้วยทัตสึมากิของลุงแล้วก็ตามด้วยดอกเจ็ดจุดเป็นจีนอสครับระเบิดปืนจักรกลไป16ล้านครับโอ้ เอาล่ะครับจะผ่านหรือเปล่าครับเนี่ยโอเคครับยุงนะครับผมยุงขอจัดไปที่นี่เนี่ยหน้ากากหวานโอ้โหไม่เข้าฮะทุกคน หน้ากากหวานไม่เข้าอ่ะครับไปครับผมตีไปที่โจเซ่ก่อนนะโจเซ่ครับผมโจเซ่ของลุงนี่เนี่ยโจเซ่ของลุงโจเซ่ของลุงเคาะไปหนึ่งทีบรัก เรียบร้อยฮะโจเซ่แตกฮะโจเซ่แตกทีนี้ก็ผมก็เป็นโกเคสซื้อเขาบอก ulti ไปจังหวะนี้2,100,000 damage แล้วก็เคาะไปด้วยยุงของลุงตีไปที่ ดำของลุงครับผมไปครับผมไปต่อฮะปักตีธรรมดาฮะ เคาะไปครับผม26ล้านไม่ใช่ฮะเป็น2,600,000ฮะ มาบัมเข้าให้โอ้โหไม่เข้าเลยนะฮะนี่แหละครับผมความโกงของคอปู่บอมครับผม ปรับเข้าให้ แล้วก็หน้ากากหวานแล้วผมมาอีกแล้วครับตัดเลือดไปหนึ่งทีตัดเลือดไป2ทีฮะแล้วก็ตามด้วยคุยุไคคีเต้ครับผมยกหินขึ้นไปครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมไม่สะเทือนแล้วก็ตามด้วยจีนอสครับผมแบมเข้าไปโอ้โห14ล้านฮะท่านผู้ชม14ล้านฮะโอเคมาเอาใครดีเอาใครทัตสึบุกิจงตายซะปรักเข้าให้โอ้โห12ล้านครับผมทัตสึบุกิแตกในพริบตาแล้วก็ตามด้วยมาครับผมของัดไปที่ดาร์กชายก่อนให้มันติดไม่ย่อท้อก่อนไม่ติดครับไม่ติดไม่ย่อท้อเลือดแทบไม่ลดทุกคนเรียบร้อยฮะตายฮะโดนจิกไปแล้ว เคาะไปหนึ่งทีนี่เนี่ยบาทาลูกพักแล้วก็ยุงไล่ตีไปหนึ่งทีบลักเขาให้ยังไงยังไงเอาครับผมปูบอมครับปักตีธรรมดาไปยุงไล่ตีหนึ่งทีบลักเข้าไป4ล้านฮะตายฮะตายครับบอกแล้วฮะลุงเจอลุงนี่มัน เดือดจัดๆเลยทุกคน มาครับผมหนาเส้นโซเซตโค โอ้โหไม่เข้าครับโอ้โห turn 3ไม่เข้านะฮะมาครับผมมาดู damage ของยุงตัวเน่6,600,000 damage ครับผมนอนลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ครับผมเอาละเก็บครับผมปิดงานหน้ากากหวานตัว buff ความเร็วครับรับเขาให้ ตายนะฮะมาครับผมขอ ulti ไป ulti ไปปากเขาให้ ulti จีนอสครับผมแล้วก็ไล่ตีจีนอสไปหนึ่งทีไม่ตายฮะไปปูบอมเคาะหน้าหนึ่งทีบักเขาให้โอ้โหแล้วก็ยุงไล่ตีหนึ่งทีแบลบเขาให้ไม่ตายฮะโอ้โหจีนอสนี่โหดจัดๆแหละแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีตัวปิดงานอย่างยุงแดงนะครับผมมอสคีโตเกอร์แบม 5 ล้าน 2ครับผมโอเคครับผม ทีมที่ 2 เราชนะไปได้แล้วนะครับผมมาดูทีมที่ 3 นะฮะเราจะผ่านหรือเปล่านะครับผมใช้คอเกียโลกิโลนะมีคิงยืนกอดอกอยู่ตรงกลางด้วยท่านผู้ชมหน้ากากหวานของเราครับผมเปิดไปจังหวะนี้ครับผมบทเพลงบันดาลใจปากเข้าให้หนึ่งทีแล้วก็กาโลเคาะมาครับผมมาดูนาเซนโซเซตโคของเราบ้างนะฮะนาเซนโซเซตโค แบ โอ้โห เข้านะเข้านะ58 ล้านครับผมโอ้โหแรงจัดๆเนี่ยผมอย่างชอบครับผมจีนอตในคอกิโลเกียโลนี่มันแรงจริงๆนะ จัดไปจัดไปนกไฟเหรอนกไฟเหรอมาครับผม ปั๊บ ปราบโอ้โห แรงจัดครับผม1,100,000 damage ครับผมเราไม่ได้เห็น King Engine นานแล้วนะครับผมซึ่ง King Engine มันมี King Engine ที่เป็นแบบว่า SSR บวกด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราไปดู King Engine เวอร์ชัน Original กันก่อนแล้วกันนะครับผมมา ปับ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 เรียบร้อย ตายฮะโอ้โหปิดท้ายโดย ฮีโร่ผู้แข็งแกร่งที่สุดนะครับผม King นะฮะโอเคครับผมเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ การดวลสุดยอด LUNG ปะทะ LUNG ครับผม ตัวเองมาเจอตัวเองเฉยอะครับโอเคครับผมที่รู้ๆกันนะฮะเรามาเจอในกับกายหงิดนะครับผมพลังรวมทั้งหมดนะครับผมโอ้เยอะจัดเลยทุกคน ทีมของกายนะครับผมอ๋อมันมีทีมหนึ่งคือจัดตัวไก่ไว้เลยนะให้คือกายตั้งไว้เพื่อนๆได้ผ่านได้ง่ายๆเลยนะครับผมแต่ว่า เราต้องเอา2ทีมนี้เอาทีมไหนทีมหนึ่งให้ลงให้ได้นะครับผมแล้วค่อยมาเก็บทีมนี้นะครับผมเอาละครับผมก็ขออุบไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามชมคลิปหน้าสำหรับโหมดดวลสุดยอดของเราที่มาเจอยิมจากเซิร์ฟ12 ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นยิมมังกรนะครับผมซึ่งเป็นยิมแรกนั่นเองนะครับโอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเหวอกันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT channel ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย